จัดไป รีไม่ซ้ำจำไม่ได้ เฮ้ย ยังได้อยู่นะ ไปต่อครับผม สวย อุ้ยและคูณ12เอาจัด ยังไงเพื่อน เข้าปั้น สวยครับ180เฮ้ย โอ้ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้ย อะไรนี้ไม่เข้าเลยวะ เอาดูดิ เกินไปหรือเปล่าหลู28แล้ว30มา โอ้เย่ จบกันไป โยสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมรีรันนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับค่าย PG เพื่อนๆนะครับ Sushi Oishi นะครับผมนะอยู่เกมนี้เลยนะครับผม มา จัดกันหน่อย <laughs> วันนี้มาด้วยทุน50 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะเล่น bet ต่ำสุดแล้วกันนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูว่าวันนี้เกมนี้จะมาหรือเปล่าในวันนี้นะครับผมนะฮะโอเคจับเลย10หมุนครับ10หมุนนี้ก็50 บาทแล้วนะคุณดู ไม่เข้า แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม รีไปคนดู เฮ้ย กำจัด และจังหวะนี้ scatter คนดู เอ้ย เอ้ยสวยดิมาลุยครับผม จัดไปฮะสวยๆไป รีสปินไปจังหวะนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย เพื่อนยังไม่ได้สักบาทเลยนะ ยังไม่ได้สักบาทเลยนะเพื่อนฮัลโหล มึงจะได้40ให้ตายเลย จบแล้วเหรอ ยังไม่จบยังไม่จบอันนี้แค่รางวัลเมกา จัดต่อครับผม สวยๆดอกนี้ ไหลยาวๆ112 บาท ไปต่อครับผม โอเค และจังหวะนี้คูณยี่ คูณยี่เพื่อนสวย และจบกันไปนะครับผม540 บาทนะฮะสำหรับ หมุนฟรีรีไม่ซ้ำนะครับผม <laughs> เบ็ด5 บาทเดี๋ยวดู เอาแล้วมันมาอีกแล้วจังหวะนี้ ฮึบ โอเค ชึบ ชึบ มาจัดเบ็ด25 บาทไปเลยแล้วกันนะครับผม10 หมุนเปิดเทอร์โบ เอาและเข้าเฉย สวยดี สวยดีคุณดู เอาจัดจังหวะนี้ นะหมุนซ้ำจนไม่มีไอตัวนี้นะครับผม ก็ลุยๆกันไป ฮึบ โอเค คูณ4ว่ะ คูณน้อยอยู่เลย จัดไป รีไม่ซ้ำจำไม่ได้ เฮ้ย ยังได้อยู่นะ ไปต่อครับผม สวย อุ้ยและคูณ12เอาจัด ยังไงเพื่อน เข้าปั้น สวยครับ180เฮ้ย โอ้ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้ย อะไรนี้อ่ะไม่เข้าเลยวะ เอาดูดิ เกินไปหรือเปล่าหลู28แล้ว30มา โอ้เย่ จบกันไป 2,010 บาทนะครับผมกับ หมุนฟรี respin นะครับกับ Sushi Oishi นะครับผม ชืบเอาแล้วยังไงลึกลับอีกแล้ว ลึกลับอีกแล้ว โบะ โบะโอ้โห อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปกันก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ